พี่ขอแนะนำร้าน อาร์ พี จี Shop ร้านขาย Robux และรับเติมเกมต่างๆนะครับท่านผู้ชมครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม
ทุกคนครับร้านทีทีช็อปทุกคนใครสนใจร้านรับฟาร์มก็ขอให้ร้านนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าระเบิดตุ้มตามโลกแล้วครับโอเคไว้ใจทุกคนเพจจริงจะเป็นคนติดตามหกร้อยเจ็ดสิบสามคนขึ้นไปนะครับผมมาฟังมันเยอะๆนะทุกคนลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับโอเคครับผมน้องชอบร้านของโซนร้านรับฟาร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็นชิลิวิและทูหรือว่าบัฟฟุนนะครับแล้วก็มีกดผลด้วยใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมน้องชอตอนนี้วันนี้นะผมวันนี้ก็อยู่แล้วเหมือนเดิมที่เคยนะครับเต้ยเซียนแล้วก็อยู่กับใคร <laughs> น้องพิษณุนะครับเขาก็อยู่ติดอันดับ top โลกของเกมนี้ขอพูดเวอร์หน่อยแล้วกันนะครับจริงๆก็คือติด top เซิร์ฟของเกมที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นะครับก็ตอนจริงน้องเขาอยู่อันดับที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ทุกคนดูนะครับผม นี่รูปก็ประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าน้องเขาเนี่ยคนเราก็ต้องมีเวลาอาบน้ำกินข้าวส่วนตัวนะครับแต่อันดับหนึ่งนี่กูไม่เข้าใจว่ามึงอยู่อันดับหนึ่งได้ยังไงเนี่ยคือน้องเขาเล่นทั้งวันเลยนะครับแต่ว่าน้องเขาไปกินข้าวแป๊บหนึ่งข้างนอกนะครับแล้วกลับมาก็ตามที่เห็นครับ <laughs> อันดับสามนะครับทุกคนแล้วก็เขาสละเวลาอันมีค่าให้พวกมึงได้ดูคลิปเนี่ยโอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับพี่ก็จะพามาให้ทุกคนเล่นดูนะว่าน้องน้องน้องใช้กี่ตัวนะแค่สี่ตัวใช่ไหมในการเล่นไอ้ด่านไททันนะครับผมคือแล้วไม่พอนะครับเขาสามารถแบกผมได้โดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับคือแบกได้เลยอ่ะก็เอาว่าผมทำให้ดูดูกันแล้วกันนะทุกคนว่าเขาใช้ตัวอะไรกันบ้างนะสำหรับรหัสของน้องคนนี้ส่วนผมก็เคยรีวิวดีกุรหัสน้องเขาไปแล้วนะครับส่วนไอ ไอ้เหรอวะไอ้ด่าน Infinity Mode นี่อยากให้พี่ลงกับเขาก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะคลิปนี้พี่ขอสักประมาณห้าร้อยไลค์แล้วกันนะครับแล้วก็เทคนิคนี้จะเป็นเทคนิคแบบว่าโคตรง่ายทุกคนแล้วเป็นง่ายมากๆครับทุกคนน่าจะมีแหละก็คือมันใช้แค่สี่ตัวนะครับก็มันก็สี่ตัวเท่าพี่ริวนั่นแหละครับแต่มันคนละแบบครับแล้วก็น่าจะจบเร็วกว่าพี่ริวด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้แค่สิบสามนาทีคือจบแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็ผมแต่ผมมั่นใจนะว่ามันน่าจะสักสิบห้าสิบกว่าทีนี้แหละเพราะว่าผมเข้าไปไงเวลาคนเข้าเยอะมันเลือดก็จะเยอะขึ้นนะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะน่าจะแบบนานขึ้นนะครับโอเคก็เริ่มต้นดูคลิปได้เลยครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ Let's go โอเคผมเข้ามาแล้วนะผมขออธิบายคร่าวๆก่อนนะครับก็จะมีอยู่สี่ตัวที่ผมใช้นะครับก็ผมไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมใช้เลยครับคือน้องเขานี่แหละเป็นคนใช้ก็คือแนะนำครับให้เตรียมบูม่านะครับแล้วก็โบลี่นะ อาร์ สอง ตัวนี้คือใช้แน่นอนครับแล้วก็นัตสึนะครับอาร์พิเตอร์มันก็เหมือนกับพี่ริวเลยดิพี่อ่าใช่ครับผมอันนี้เหมือนแค่สามตัวนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะผมไม่ได้เอาเอเลนมานะครับแต่จะเป็นดีโอแทนนะครับในการใช้เพราะว่าเราจะเน้นไปทางด้านของโบลี่มากกว่านะครับแล้วก็บูม่าจะใช้แค่สองตัวในการใช้เดี๋ยวจะมาดูว่ามันเป็นยังไงนะคือเร็วมากๆเลยนะครับโอเคไปลุยเลยพี่ซายเองแต่ท่านหนาสุดท้ายนะน้องเขาฟาร์มเวลด่านดีนะครับคือเร็วมากๆอันนี้เป็นการฟาร์มเวลแบบว่าค่อนข้างที่จะ epic มากๆนะครับคือยากอะเอาตรงนะครับถ้าจะฟาร์มได้นะด่านนี้แต่ถ้าใครเวลแบบกากๆหรือเวลแบบไม่ค่อยแบบไม่ค่อยมีตัวโหดเหมือนพวกพี่สองคนนะครับก็แนะนำนะให้ฟาร์มเหมือน อี พี ที่พี่ทำไปไอ อี พี ที่แล้วนะครับแต่ว่า อี พี นี้นี่เรามีเวลหนึ่งร้อยห้าเลยนะครับมาแบบอันนี้ครับมาแบบเป็นเขาเรียกว่าเทรนเนอร์ในการทำคลิปนี้ครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมครับโอเคขั้นตอนแรกนะครับเขาว่าน่าจะวางหนังสือตรงนี้แหละผมว่านะครับตรงนี้ป่ะ เนี่ยตรงเนี้ย เรื่องปกตินะครับเพราะว่าตัวมันจะเดินช้านะครับแล้วก็เบลนไปนะครับผมโอเคพี่ก็จะช่วยตรงนี้นะครับผม ไม่เอาผมช่วยตรงนี้ด้วยอ่ะผมอันนี้คืออันนี้แล้วแต่นะครับแต่ว่าทำตามนะเขาคือตัวแรกคือตัวนี้นะอันนี้คือโซโล่นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นดูโอนะครับก็คือวางที่วางตรงนี้ดีกว่านะครับแต่ถ้าเป็นโซโล่ก็คือวางตรงนี้นะครับฟังให้เข้าแบบละเอียดนะครับเออแต่ถ้าถามว่าพี่อยากให้ดูแล้วกันนะพี่ไม่ต้องเล่นก็ได้พี่ให้เขาแบกเลยดีกว่านะเคไหมเพื่อจะให้น้องๆดูนะว่าของจริงเป็นยังไงนะครับอ่าพี่จะดูน้องเขาไหวไหวแหละแล้วก็ที่ที่สำคัญนะครับคือนัตสึเขาไปหกสิบนะครับผมแล้วก็อีกสามตัวที่เขามาคือดีโอบูมาบอลี่นี่คือตันหมดเลยนะครับเออแล้วก็มีแค่ตัวเดียวที่เขาไม่ตันก็คืออ่านัตสึนะครับที่เหลือคือเขาตันหมดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับสองคนนั้นเนี่ยนะเรียบร้อยไปแล้วครับไหวปะวะไหวแหละครับทุกคนเอาว่าเอาว่าตายหมดเลยดูดิโอ้โหโคตรจริงครับนี่คือแบบสองคนนะครับคนน่าจะรู้แหละสองคนคือเลือดมันจะเยอะขึ้นนะครับเลือดมอนเนี่ยเออแล้วก็จะตียากขึ้นด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรจะมาดูดิน้องเขาจะไหวหรือเปล่าครับถ้าไม่ไหวผมก็จะช่วยก็ได้นะแต่เราจะลองดูว่าเขาไหวหรือเปล่านะครับ โอเค เก่งจริงนะครับแล้วเขาเล่นโซโล่อย่างเงี้ยเล่นคนเดียวสิบสามนาทีจบสิบสามนาทีจบแต่ว่าสำหรับผมนี่ ยากนะครับแต่ผมก็ลองทำตามมันก็ได้ได้ผลจริงนะลองเอามาทำตามกันดูได้นะครับก็ดัตสึเวลหกสิบโบลี่บูมา เวลแปดสิบนะครับแล้วก็ดีโอเวลแปดสิบนะครับประมาณนั้นเลยโอเคแล้วก็ wave นะครับอันนี้คือย้ำเลยนะ wave นี่คือกดเด็กตลอดนะครับกด yes ตลอดครับห้ามไม่กด yes นะกด yes ตลอดทุกครั้งที่มีนะครับคือมันเร็วๆไงถ้าเราไม่กด yes นะครับเรามีสิทธิ์แพ้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับเห็นเขาบอกมาอย่างเงี้ยเห็นน้องเขาบอกนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าอะไรนะครับ ก็ตามน้องเขาไปแล้วกันนะครับโอเคนี่ครับน้องเขาเริ่มอัพแล้วนะเป็นนัตสึเลเวลหนึ่งนะครับก็โอเคน่าจะเก็บตังค์อัพเป็นเลเวลสองอย่างนี้นะครับแล้วก็กันแล้วเขาก็จะมาวางโบลี่ตรงนี้ครับทุกคนแปดตัวรวดเลยนะปึ๊บแล้วก็จะมี โบอ่าบูมาตรงนี้ด้วยนะครับนี่แล้วก็รอ late game เขาก็จะวางดีโอนะครับอธิบายก็คงจะแบบงงๆใช่ไหมครับเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมครับโอเค โอเคครับตอนนี้เขาก็ได้ทำการนะครับว่าอ่าอัพนัตสึนะจนสองเลเวลแล้วนะครับโอเคแล้วก็มาเปลี่ยนนะครับมาอัพตรงโบดี้ตรงนี้แทนนะครับส่วนบูมานี่คือเขายังไม่ได้วางนะครับท่านผู้ชมครับก็ น่าจะวางตอนไหนผมก็ไม่รู้นะผมก็เพิ่งมาสังเกตในวิดีโอนี้นี่แหละเฮ้ยไหวปะวะเนี่ยไหวปะวะไม่ไหวนี่ผมต้องช่วยนะครับงั้นเดี๋ยวแพ้นะท่านผู้ชมครับจะไม่มีคลิปดูเฮ้ยไหวว่ะ ยืดไหวว่าเอาเรื่องว่าเฮ้ยเขาจะแบกผมได้เนี่ยโดยที่ผมไม่ต้องทำเลยเลยเหรอวะ เจ๋งว่าเจ๋งครับเจ๋งเจ๋งแต่นัตสึต้องหกสิบนะครับถ้ามึงจะแบกคนอื่นนะครับ พี่นัตสึเวลเท่าไหร่วะสามสิบอยู่เลยมั้ง <laughs> คือผมเอาตัวนั้นผมใช้ตามพี่ริวเลยนะครับแต่ว่าอันนี้คือผมไม่ได้ใช้ตามพี่ริวนะหรือว่าน้องคนนี้เขาอาจจะมา reverse เองก็ได้หรือว่าเขาจะคิดเองได้ผมก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็เป็นสูตรของเขานะครับคือเร็วมากๆเลยนะครับในการจบสิบสามนาทีจบนะครับโซโล่ด้วยนะน้องเขาบอกเขาบอกผมนะแต่ว่าผมนี่ไม่ไหวครับจริงๆโซโล่คนเดียวก็ได้นะแต่มันนานผมอ่ะยี่สิบนาทีได้ได้อยู่ก็คือผมก็ลองใช้สูตรของเขาก็โอเคแป๊บเดียวผมหกสิบสองแล้วเนี่ยจบตอนนี้ก็หกสิบสามแล้วนะครับก็คือวันนี้ก่อนไลฟ์ผมต้องหกสิบห้าครับท่านผู้ชมครับเข้าใจไหมเออวันเนี้ยพรุ่งนี้ไลฟ์อีกพรุ่งนี้ไลฟ์แบกคนดูแล้วกันนะครับผมโอเคไหมสัญญาเลยครับมา สี่คนไม่รู้ไหวหรือเปล่านะสี่คนเนี่ยก็ก็หนักอยู่เรียกอยู่นะครับ <laughs> เฮ้ยเนาะเขาก็โอ้โหสบายอ่ะชิลเลยนะไหวแบบไหวเลยครับสองคนนั้นน่ะ โอ้โห เนี่ยครับบูลลี่เขาอัพจะตันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแต่เขายังไม่ได้วางบูม่าเลยนะผมว่าน่าจะอัพตัวนี้เสร็จแล้วก็วางบูม่ามั้งดูทรงแล้วไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับเขาอัพตันแล้วนะบูลลี่หนึ่งตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับโอเค ต่อไปจะเป็นบูม่าวางตรงนี้หรือเปล่าวะน่าจะใช่นะครับบูม่าตรงนี้แหละเก็บเงินปั๊บ <laughs> หายไปเลยเว้ยสวยสวยโอเคนะครับตอนนี้ก็ผ่านมาสิบ wave แล้วนะครับน้องเขาก็อัพบูลลี่เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเขาก็มาวางบูม่าตรงนี้ต่อนะครับแล้วก็ยัดบูม่าแบบคือตัวเดียวให้มันตันเลยนะครับแล้วก็มาวางตัวที่สองต่อกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับดูดิก็คือจะตันสองตัวเลยนะบูม่าคือแนะนำนะทุกคนครับพอวางตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วน้องก็มาวางบูม่าตรงนี้ต่อนะครับแล้วก็อัพบูม่าให้มันตันนะครับแล้วก็บูม่าเวลเขาก็แปดสิบนะครับผมโอ้โหสุดชิบหายเลยอ่ะโอเคครับเดี๋ยวดูนะสินะว่าจะไหวหรือเปล่าครับท่านผู้ชมผมว่ามีลุ้นนะเอาตรงๆนะครับเพราะว่าเลือดมันก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ เฮ้ยไหวเหรอวะไหวปะ ไม่แน่นะครับต้องลองดูนะท่านผู้ชมอุ้ยไหวเหรอเย็ดขี้เฮ้ยไหวปะวะ เฮ้ยไหวเหรอ อ๋อเหลือสิบเจ็ดครับตอนนึงผมจะไม่ช่วยนะปล่อยไปเลยดีกว่านะครับจะได้รู้ว่า น้องเขาน่าจะไม่ไหวนะครับผมคงต้องช่วยแล้วแหละมั้ง ฮะเขามีวิดีโอเหรอ นี่ไงวิดีโอว่ะยัดขี้เอาว่ะ วิดีโอนะครับเขาจะไหวหรือเปล่าครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ เฮ้ยผมว่าไหวว่ะมีนัดสี่อีกเหรอใช่ป่ะ เอาเขาเราไปแล้ว เฮ้ยไหวเหรอยัดขี้ไหวว่ะทุกคน แล้วก็เขาป้อมไปตัวหนึ่งมาเมื่อกี้หรือว่าไม่ได้เข้าผมก็ไม่รู้นะครับเอาเชี่ยวเรื่องว่ะ นี่ผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแล้วก็อัพตัวบูมาตัวที่สองเสร็จแล้วเขาก็คือพอเลยนะครับแล้วก็มาอัพตรงนี้ต่อคือน้องเขาก็คือจะวางตรงนี้ให้ครบแปดตัวเลยนะครับคือแบบแปดตัวครบตรงนี้เลยนะครับไอ้ตรงหลังเขาจะไม่วางเก็บนะผมก็ไม่รู้ว่าว่าทำไมเหมือนกันคือเขาไหวนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาเก่งในขนาดนั้นเนาะ เอาตรงเก่งมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับโอเค ตอนนี้เขาวางบอดี้ทั้งหมดสี่ตัวแล้วนะครับแล้วก็อัพตันสี่ตัวเลยนะครับเหลืออีกสี่ตัวนะครับตรงข้างหน้านะครับโอเค ข้างหลังคือเขาไม่ได้กันเลยนะเพราะมีนัทสึกับดีโอกันอยู่มั้งตรงเนี้ย โซโล่แบบแบกกูไหวก็สุดยอดแล้วเอาตรงนะครับได้แปดร้อยเฮ้ยเขาวางดีโอเพิ่มด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนี่วางตรงนี้เลยนะครับนี่ วางดีโอเพิ่มเลยนะครับกลับแบบว่านี้เลยนะแบบไม่ต้อง <laughs> ให้ผมอยู่เฉยนะที่คนดู damage ผมดิแค่ศูนย์เองนะครับเนี่ย โอ้โหยังจริงนะครับคนนี้เขามาจริงของจริงนะครับในเกม All Star Tower Defense นะครับเดี๋ยวเราลุ้นเป็นกำลังใจให้เขาแล้วกันนะครับให้เป็นคนไทยติด top หนึ่งของโลกเกมนี้นะครับผมขอพูดเบอร์ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ก็มีอยู่เกมเดียวเรียกว่าโลกแล้วกันนะอันดับหนึ่งของโลกอะไรเงี้ยน่าน่าจะไม่ด่าพี่นะครับคนไทยอย่าด่ามาเยอะเด้อ โหแม่งตอนนี้จะสิบห้า wave แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ สิบห้า wave เป็นทั้งที่แบบว่ามีผมอยู่ด้วยก็คือแบบโคตรโหดเลยนะครับเอาตรงแค่โซโล่ก็ยากเลยนะครับแต่มีผลมีมีผมอยู่ด้วยไง แล้วแบบ โอ้โหได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับโอเค ในบูมาไม่ใช่บูมาดิโบลี่เขาอัพไปเจ็ดตัวแล้วนะครับผมตัวที่เจ็ดกับตัวที่ หกกับเจ็ดอะยังไม่อัพยังอัพไม่ตันนะครับโอเครอเขาน่าจะวางแปดตัวแหละเหมือนเดิมนะครับ ไม่ไหวพี่ก็จะช่วยนะครับตอนนี้เลือดบ้านเหลือหกร้อยกว่าแล้วน่าจะน่าจะมาอยู่นะครับหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวดูลาลาไปก่อนนะครับ โอ้โหไททันออกมาเต็มเลยว่ะเฮ้ยได้เหลืออะไรวะเนี่ยอุ้ยโอ้โหเจอดีโอสต็อปไปนะครับก็คือสังเกตได้นะว่าเขาวางสี่ตัวเลยนะครับดีโอห้าตัวนะครับนี่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับสองตัวสามตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้อีกนะครับทุกคนครับเอา นี่สามตัวสี่ตัวหกตัวนะเขาวางไปหกตัวแล้วเหลืออีกสองตัวนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าไอดีโอเนี่ยมันจะวางได้ก็ต่อเมื่อแบบว่าอันนี้นะมันวางได้ตลอดแต่มันไม่ได้ขายอะประมาณนั้นนะครับผมวางได้ตลอดเลยนะครับมันไม่ได้แบบ เหมือนพวกไรอยากอะไรไองากามิเหมือนพวกเออร์วินนะครับมันไม่ได้เหมือนอย่างนั้นนะครับก็คือมันสามารถวางและขายได้เหมือน mihawk อะเออ ความโกงอยู่ตรงนี้แหละครับเฮ้ยไหวเนี่ยโอ้ยชิวเลยนะท่านผู้ชมครับผมผมไม่ได้ทำเลยเนี่ยอันนี้คือด่านสุดท้ายจริงๆนะครับของเว็บสิบเออเว็บสี่สิบสองมั้งน่าใช่นะครับ อุ้ยยังเก่งครับบอลเลือดเหลือหกหมื่นหกนะครับจะจะมาดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้บอลเลือดเท่าไหร่วะบอลเลือดเหลือหกหมื่นโอ้โหลดลดไปหมื่นหนึ่งเลยนะเยอะเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับโอเคนะสึกไปแล้วครับจังหวะนี้ ไหวแล้วครับเพราะมันมีทั้งดีโอแล้วก็มีดีโอตรงนี้อีกอ่ะนั่นก็ไหวครับได้แบบนี้อันนี้คนเดียวแล้วก็มีบวกแบกผมไปอีกด้วยเนี่ยโคตรโหดเลยครับน้องคนนี้ฉลาดมากครับถ้าเนี่ยในในอนาคตนะผมว่าเขาจะเก่งมากกว่านี้ดูทรงแล้วนะครับเพราะ สมองเขานี่อัจฉริยะเลย <laughs> ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะน้องชอ โอเคครับรอนี่ครับครบครบแปดตัวแล้วนะข้างหน้าวางครบแปดตัวนะครับสำหรับโบลิเวลตันนะครับแล้วก็ข้างหลังคือตรงเนี้ยบูม่านะแต่ว่าเวลสิบห้าแล้วใช่ไหมล่ะเขาเลยขายนะบูม่าเวลแปดสิบนะเขาเลยขายทิ้งไปแล้วแล้วก็ตรงนี้นี่ครับสำคัญมากครับอุ้ย อ้าวโอเค โทษครับ ผมต้อง ผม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 ต้อง โอเคครับผมก็ โอเคครับ ไปแล้วแล้วกันนะครับผมลองทำตามได้นะ กูแม่งไม่น่าเป็นตัวถ่วงเขาเลยสัส <laughs> โอเคไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับจริงๆมันชนะได้นะโอเคก็ลองมาใช้ทำตามมาได้นะแค่สี่ตัวนะมันไหวนะครับก็เมื่อกี้พี่ไม่ได้ช่วยไง <laughs> ก็ว่าแล้วมันต้องแบบแปลกๆนะจริงๆมันมันไหวนะแต่ว่าถ้าพี่ช่วยนะคนเดียวก็เมื่อกี้แบกเพื่อนได้ถ้าเก่งจริงๆอ่ะเอาจริงๆมันทำได้นะแต่ว่าเขาได้ติดเล่นมาผมก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมครับโอเคไปแล้วนะครับผมโอเคแล้วเขาอยู่อันดับสามไปเลยโอเคผมไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายครับน้องชอบ๊ายบายครับแล้วก็อยากดูพี่ลง Infinity หมดกับน้องอ่าน้องเขาก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับน้องทำตามมาได้ก็สำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับโอเควันนี้พี่ไปแล้วนะครับผมน้องชอบ๊ายบายครับผม